บาท จะถวายด้วยกัน วันที่ยี่สิบเก้านี้วันอาทิตย์นี้ เอาอีกแล้วตีเลขอีกแล้ว โอ้ยพวกมึงนี่นะ ว่าว่าไม่ทำหาอะไร วันนี้มาบริษัทบางใหญ่อยู่ตรงไหนหนูจะเอาขนมไปให้ค่ะไม่รู้อ่ะจะก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องถามแอดมินนะเราลองถามแอดมินดูสิว่าอยู่ตรงไหน แต่น่าจะเป็นงานระบบปิดนะถ้าเจอน่าจะเจอได้แค่ข้างนอกนะข้างในคงเข้าไปเจอไม่ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะสั่งป้ายมาแล้วติดหน้าบ้านงดรับแขกทุกกรณี ตอนนี้จะรับงดงดรับแขกแล้วนะไม่ให้เข้ามาที่บ้านแล้วยกเว้นนัดเท่านั้นถ้าไม่นัดไม่ต้องมา ติดหน้าบ้าน ไม่ต้องมาร้องแร่แหกกระเชิญกดกิ่งเลี่ยงกูนะ กูบอกก่อนนะเดี๋ยวกูจะให้อีหมีงับหำงับหอยมึงนะใครมานะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะฝึกอีหมีเป็นเพชฌฆาต กูจะฝึกให้มันดุเดี๋ยวก่อน เอาไว้งับเอาไว้กัดจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวาย กูจะติดป้ายไม่ให้ใครเข้ามาเท่านั้นตอนนี้ถ้าไม่นัดไม่ให้เข้าจู่ๆจะถือวิสาสะมาเองกูไม่ให้เข้า ยืนอยู่หน้ารั้วนี่แหละเกาะดูเอา บาปไหมครับบาปเรื่องอะไรกัน บวชแล้วทุลงไหมต่างไหมห้าปีแรกอยู่กับพระ คือกูไปบวชอยู่วัดป่าเนี่ยไม่ทุดงก็เหมือนทุดงกูจะบอกให้เพราะมันอยู่ในป่า ไฟฟ้าก็ไม่ได้ใช้ อาจารย์ใจดำมากเลยหนูไปยืนรออยู่หน้าบ้านอาจารย์สามวันแล้วไม่ให้เข้าบ้านก็แน่ละ สัมภเวผีสัมภเวสีผีไร้บ้านขาดมิตรแบบมึงกูก็ไม่ให้เข้าอยู่แล้วนะ ถ้าบ้านกูมีเจ้าที่เจ้าทางเขาก็ล็อกคอมึงไว้ไม่ให้เข้าหรอกเขากันมึงไง ก็มึงเป็นสัมภเวสีผีไร้ญาติมายืนสามวันไม่ให้เข้าก็ถูกต้องแล้ว บ้านกูมียันนะมึงยันโครมก็ให้เนี่ยบ้านกูมีเต็มเลยเนี่ยยังไงมึงเข้าไม่ได้หรอกสามวัน ไม่มีทางกูไม่อนุญาตก็เข้าไม่ได้ ไม่ต้องร้องโหยหวนนะ พระพุทธเจ้าสอนธรรมะคือความจริง เกิดของของธรรมชาติ เส้นผมเรายาวขึ้นตามปัจจัยแต่การที่อาจารย์เบียร์โกนหัว เป็นการฝืนธรรมชาติหรือไม่ขัดต่อคำสอนหรือไม่ อะไรของมึงอ่ะ แล้วมึงจะไม่ให้กูตัดผมเลยเหรอ คือมึงจะถ้ามึงบอกว่าฝืนต่อธรรมชาติแสดงว่ากูต้องไว้ผมแม่ป่านนี้ผมกูนี่ยาวถึงพื้นแล้วนะกูนี่เป็นลาพันเซลเลยนะกูบอกให้ ถ้ากูทำตามความเชื่อที่มึงพูดห้ามตัดผมเพราะผมมีความยาวเป็นธรรมดาแล้วมึงไม่ให้กูตัดผมผมกูนี่ลาพันเซลเลยนะ ผมกูนี่ยาวจากตรงนี้ไปถึงหน้าปากซอยนะกูจะบอกให้ เล็บกูห้ามตัดเพราะมีความยาวเป็นธรรมดา เล็บกูนี่ยาวยันหน้าปากซอยนะทำเป็นเรือหางยาวด้วยนะกูบอกให้ มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ยมึงจะไม่ให้กูตัดปล่อยไปตามธรรมดาตามธรรมชาติจะขอขัดแย้งกับหลักคำสอน กูนะไม่ขัดแย้งกับหลักคำสอนนะมึงขัดแย้งกับตัวเอง โอ้ยตายจะให้กูไว้ผมเป็นลาพันเซลกูจะให้กูถักเปียนั่งสอนธรรมะมั้งเนี่ย ถามมาได้ โอ้ยตายกล้าแสดงความเห็นนะมึงนี่เนาะ กล้ามาก รู้จักลาพันเซลรู้จักสิการ์ตูนมันตั้งหลายปีมาแล้วอะเมื่อก่อนกูดูการ์ตูนฉ่ำกูบอกให้กูในตัวติดการ์ตูนเลย การ์ตูนที่เป็นภาพยนตร์เนี่ยกูชอบมาก อาจารย์แกมีวันไหนที่ไลฟ์แล้วอารมณ์ดีบ้างไหมโอ้โหนี่มึงคิดว่ากูอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ย อุ้ยตายแล้วมึงเห็นในฟีดไหมเนี่ยมีแต่ตัวขำเต็มไปหมดเนี่ยมึงเอาอะไรว่ากูอารมณ์ไม่ดี ถ้ากูเป็นคนอารมณ์ไม่ดีคนจะอารมณ์ดีไหมเนี่ยคนจะขำไหมเนี่ยถ้ากูอารมณ์ไม่ดีจริงเนี่ยมึงคิดว่าใครจะมานั่งขำออก โอ้ยตาย มึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย กูโมโหกี่โมงก่อน ทุกวันนี้กูโมโหมีแต่คนขำเนี่ย จนไม่มีใครเชื่อแล้วว่ากูโมโหจริงทุกวันนี้เวลากูด่าด่าไม่เข้าแล้วเนี่ยเพราะเวลากูด่าแล้วขำอย่างเดียวไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนเล่นแล้วเนี่ยทุกวันนี้แยกไม่ออกแล้ว โอ้ยตายโกรธกี่โมงก่อนกูเนี่ย จะกล้าพูดว่าวันไหนบ้างกูไลฟ์สดแล้วอารมณ์ ไม่ดีเนี่ยโอ้ยตายกูเชื่อเขาเลยไปอยู่ไหนมาเนี่ยมึงอยู่โลกมิติ จักรวาลไหนเนี่ยมาเวลไหนก่อน อาจารย์ร้านหนูลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเออกูไม่ซื้อหรอกร้านมึงอ่ะ กูไม่อุดหนุนนะคนอย่างมึงอ่ะกูไม่อุดหนุนหรอกกูไปซื้อร้านอื่นดีกว่าร้านอื่นไม่ลดเลยกูก็ซื้อเต็มราคาถ้ากูจะต้องซื้อร้านมึงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กูไม่ซื้ออ่ะ กูรำคาญ กูตัดความรำคาญกูจ่ายแพงขึ้นแต่ไม่ต้องมารำคาญกับมึงไม่ต้องมานั่งเห็นหน้ามึง ไม่ต้องมานั่งตอบคำถามมึงกูซื้อเต็มราคาดีกว่า ผมโดนสังคมตาหน้ามึงโดนไม่เท่ากูหรอก มึงไม่ต้องบ่น มึงโดนไม่เท่ากูหรอก ไม่ต้องบ่นจ้า ไม่ต้องบ่นเนาะ เออ สังคมจะตาหน้ามึงแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีทางตาหน้าเท่ากูนะ มึงสู้กูไม่ได้หรอก มึงจะไปกลัวอะไรกูยังยืนอยู่ได้ทำไมมึงจะยืนอยู่ไม่ได้ คิดเยอะ ลองติดต่อผู้บริหารให้หน่อยดี ว่าจะขอซื้อทองคำพี่บี มันมีค่ากำเนิดอะไรยังไงบ้างจะซื้อหกสิบห้าบาท เพราะไม่สะดวกซื้อที่ฮั่วเซี่ยงเฮง เพราะว่า จะต้องเดินทางไปเองแล้วมันไกลจะถวายทองคำวันที่ยี่สิบเก้า เพื่อจะให้เอาไปลงสาขาใกล้ๆที่พุทธมณฑล จะได้ให้คนวิ่งเข้าไปเอาได้ ทองคำหนึ่งกิโลกรัมหกสิบห้าบาท เราจะถวายทองคำแท่งหกสิบห้าบาทหนึ่งกิโล วันอาทิตย์นี้ใครว่างไปกันนะไปกันเยอะๆนะ ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์กันไปถวายกันเราร่วมกันทำบุญมาคนไม่ได้ร่วมไปทำบุญก็มาทำบุญได้นะ สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสามสวนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสามอาทิตย์นี้ ใครจะมาห้าบาท จะถวายด้วยกัน วันที่ยี่สิบเก้านี้วันอาทิตย์นี้ เอาอีกแล้วตีเลขอีกแล้ว โอ้ยพวกมึงนี่นะ ว่าว่าไม่ทำหาอะไร